สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนายจตุรพัฒน์ศรีอ่อนนะครับเป็นนักศึกษาฝึกงานของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับคณะเทคโนโลยีเกษตรสาขาเกษตรอัจฉริยะนะครับ ช่วงนี้มีโอกาสได้มาร่วมฝึกงานกับมูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับสืบสานแนวพระราชดำริซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2552 จากคณะรัฐมนตรีนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการ สืบสาน แนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่พระองค์ทรงงานไว้และหลักการทรงงาน 23 ข้อนะครับซึ่ง ช่วงนี้ ช่วงฝึกงานเนี่ย ผมก็จะมีการทำคลิปนะครับ เรื่อง องค์ความรู้ของศาสตร์พระราชาด้วยนะครับให้กับ เกษตรกรและคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่ดิน 3 ไร่นะครับถูกจัดแบ่งที่ดินเป็น3ลักษณะนะครับก็คือพื้นที่นี้เขาเรียกว่าพื้นที่โคกนะครับ จะเป็นการปลูกพืชมูลค่าสูงก็เป็นเมลอนนะครับด้านหลังจะเป็นเมลอนสายพันธุ์เมลอนไข่มังกรนะครับ อันนี้อายุการปลูกก็ขอบหนึ่งก็อยู่ที่ 2-3 เดือนนะครับ ก็มีรายได้อยู่ประมาณ เฉลี่ยต่อขอบการผลิตก็ประมาณ 2-3 หมื่นบาทนะครับก็โรงเรือนขนาด6 คูณ 12 เมตรนะครับ ก็เป็น พืชมูลค่าสูงนะครับส่วน อีกพื้นที่หนึ่งจะพาทุกท่านไปดูนะครับก็จะมี พื้นที่การทำปศุสัตว์นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ โคกแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับสามารถทำปศุสัตว์เช่นพวกเป็ดหรือเลี้ยงปลาได้นะครับ พื้นที่โคกนะครับติดกับพื้นที่หนอง ตรงนี้เป็นพื้นที่ปศุสัตว์นะครับผมใช้เป็นการเลี้ยงหมูป่าลูกผสมเหมยซานนะครับ มีแม่พันธุ์หมูป่าอยู่ประมาณ20ตัวนะครับ ก็ได้ประโยชน์เรื่องของ การลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ก็คือหมูป่าเป็น สัตว์ที่เขากินง่ายนะครับพวกวัชพืชต่างๆ พวกต้นกล้วยนะครับผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูว่าผมมีอะไรให้เขาได้กินบ้างประหยัดต้นทุนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ หนองกันว่าทำอะไรบ้างนะครับ พื้นที่หนองนะครับผมแบ่งเป็นหนอง ขนาดใหญ่และขนาด เล็กนะครับ ก็จะแบ่งขั้นด้วยการทำฝายกั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราจะวิทย์บ่อหรือจะใช้น้ำจะใช้เพียงส่วนหนึ่งเพื่อ ใช้ในการเกษตรอาจจะทำนาหรือว่าอาจจะรดต้นไม้ในบริเวณพื้นที่โคกนะครับก็จะ สามารถทำได้โดยที่น้ำไม่แห้งพวกสัตว์น้ำไม่ได้แห้งขอดไม่ได้ตายไปนะครับก็จะมีการจัดสรรการจัดการน้ำนะครับ อันนี้พื้นที่น้ำนะพื้นที่โคกอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ พวกไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับต้นนี้เป็นต้นมะฮอกกานีแล้วก็ต้น กระถินเทพานะครับอากาเซียนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์กับเรื่องของ พื้นที่น้ำเนี่ย ก็คือ การเลี้ยงปลานะครับ ผมมีเลี้ยงปลาดุกปลานิล ปลากดนะครับปลาหลายชนิดมากนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ส่วนปลาดุกจะเลี้ยงในกระชังนะครับ ปลาดุกจะเลี้ยงในกระชังนะครับ ส่วนปลานิล จะอยู่บริเวณรอบๆนะครับอยู่ในบริเวณบ่อ ตรงนี้ เป็นปลากินพืชนะครับด้านนอกส่วนในกระชังเป็นปลาดุกนะครับ เพื่อความสมดุลในระบบนิเวศเราจะไม่ได้ปล่อยปลาดุก ไปทั่วบริเวณบ่อ ไม่งั้นลูกปลานิลที่ออกมาก็จะมีปริมาณที่น้อยนะครับ ถ้าปล่อยก็จะปล่อยน้อยหน่อยนะครับถ้าเป็นพวกบิ๊กอุยไม่แนะนำให้ปล่อยลงในบ่อนะครับ ก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับปลาธรรมชาติก็มีนะครับปลาตะเพียน ปลาหมอปลาช่อนนะครับมีหมด ครับพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่นานะครับพื้นที่ลุ่มแต่ไม่ได้ลึกเหมือนหนองนะครับซึ่งเดิมทีผมก็ทำนานะครับแต่ช่วงนี้ผมจะเลี้ยงแหนแดงก็จะมีการคุมสแลนนะครับ เพื่อจะเลี้ยงแหนแดง แต่ช่วงนี้แหนแดงนะครับน่าจะตายไปก็เป็นผักบุ้งขึ้นแทนผมก็ปล่อยผักบุ้งไว้เพื่อเราจะได้เกี่ยวผักบุ้งไปให้กับ หมูป่านะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุน ก็เป็นการทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะครับเพราะว่าต้นทุนในการซื้ออาหารหมูป่าเราแทบไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะขาดทุนในการเลี้ยงสัตว์เนี่ย แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็ นี่ก็น่าจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ช่วยให้การทำเกษตรของเรายั่งยืนนะครับถ้าเกิดว่าพื้นที่3ไร่ไม่ได้มีการบริหารจัดการแบบนี้นะครับมีโอกาสสูงที่เราจะทำแค่นาข้าวอย่างเดียวแล้วก็ขาดทุนหรือเต็มที่ก็อาจจะแค่พอได้กินนะครับไม่สามารถจะสร้างรายได้เอามาจุนเจือครอบครัวได้นะครับ ครับ ผมจะมาสรุปโดยย่อก็คือว่าโครงการของ แนวพระราชดำริของในหลวงนะครับที่พระองค์ท่านทรงงานแล้วก็ทรงศึกษาไว้เนี่ย ณ ปัจจุบันมีการพัฒนา มาสู่ วิธีการก็คือใช้ชื่อเรียกย่อๆสั้นๆว่าโคกหนองนา ก็คือการบริหารจัดการพื้นที่นั่นเองที่ผมยืนอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนพื้นที่โคกนะครับ ก็จะมี ป่าไม้ไม้เศรษฐกิจพวกยางนาพวกไม้ป่าต่างๆนะครับ ซึ่ง ฤดู ฝนเริ่มมาเนี่ยก็จะได้เก็บเห็ดเก็บอะไรนะครับ พื้นที่ป่า พื้นที่3ไร่ผมมีต้นไม้อยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ800ต้นนะครับ เกือบ800ต้น เฉพาะไม้ป่าเศรษฐกิจทั้งหลายนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าอันนี้เป็นสืบเนื่องจากโครงการจากแนวพระราชดำริ วันนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูเบื้องต้นก็คือเป็นพื้นที่ของตนเอง พื้นที่ที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันและอยู่อาศัยด้วย แล้วก็ทำมาหากินด้วย แต่คลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะออกพื้นที่ที่มูลนิธิปิดทองหลังพระเนี่ย ได้ดำเนินงานในการสืบสานแนวพระราชดำริ แล้วก็ต่อยอดให้กับ กลุ่มเกษตรกรนะครับ เพื่อการทำการเกษตรแบบยั่งยืนยังไง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมอาจจะสรุปสั้นๆ ให้เห็นพื้นที่โดยรวมว่าประโยชน์ของ ความรู้ของศาสตร์พระราชา ทำอะไรได้บ้างในพื้นที่แค่3ไร่ผมสามารถจะเลี้ยงครอบครัว สามารถจะอยู่อาศัยเลี้ยงสัตว์มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนายจตุรพัฒน์ศรีอ่อนนะครับ หรือว่าตั้มฟาร์มสุขคงต้องลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ